สรุปผลการดำเนินงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา 2565 บุคลากร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีจำนวนทั้งสิ้น 12 คน ดังนี้ 1. นางพรรุ่งสิทธิศรีจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระ 2. นายสมานสุรสร ครูชำนาญการพิเศษ รองหัวหน้ากลุ่มสาระ 3. นายธงชัยมารารำ ครูชำนาญการพิเศษ ที่ปรึกษากลุ่มสาระ 4. นางวัชราพรหมจารี ครูชำนาญการพิเศษ ที่ปรึกษากลุ่มสาระ 5. นางอาลอนสังกษัตริย์ ครูชำนาญการพิเศษ ที่ปรึกษากลุ่มสาระ 6. นายพรชัยสุขทรัพย์ ครูชำนาญการ สารสนเทศกลุ่มสาระ 7. นางสุกัญญาไกรราม ตำแหน่งครู เลขานุการกลุ่มสาระ 8. นางสาวมัทนากามะ ตำแหน่งครู วิชาการกลุ่มสาระ 9. นายธวัชชัยดวงใจ ตำแหน่งครู สารสนเทศกลุ่มสาระ 10. นางสาวนันตพรนกเพชร ตำแหน่งครู สวัสดิการกลุ่มสาระ 11. นางสาวจันจุธาภูครองนาค ตำแหน่งครูผู้ช่วย สารบรรณและพัสดุกลุ่มสาระ และ 12 นางสาว Narin Siriwech ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โดยกลุ่มสาระของเราได้พัฒนาการจัดการศึกษา ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภายใต้วิสัยทัศน์และพันธกิจ ดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เป้าหมาย 2.50 ผลลัพธ์ 2.53 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่ได้ระดับดีขึ้นไป ภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 36.96 ภาคเรียนที่ 2 ร้อยละ 43.68 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อ 8 มีจิตสาธารณะ ร้อยละของนักเรียนที่ได้ระดับดีขึ้นไป ภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 92.02 และภาคเรียนที่ 2 ร้อยละ 89.94 การอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน ร้อยละของนักเรียนที่ได้ระดับดีขึ้นไป ภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 82.46 และภาคเรียนที่ 2 ร้อยละ 74.57 สมรรถนะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่ได้ระดับดีขึ้นไป ภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 85 และภาคเรียนที่ 2 ร้อยละ โครงการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปีการศึกษา 2565 มีทั้งหมด 3 โครงการ 8 กิจกรรม ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา กิจกรรมที่ 1 จัดนิทรรศการเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยมีนางสุกัญญาไกรราม เป็นผู้รับผิดชอบ ใช้งบประมาณในการดำเนินงาน 8,000 บาท กิจกรรมที่ 2 การจัดซื้อวัสดุ อุปกรณ์ และสารเคมี เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยมีนางสาวจันจุธาภูครองนาค เป็นผู้รับผิดชอบ งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงานจำนวน 16,000 บาท กิจกรรมที่ 3 ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้มีผลงานการประกวด แข่งขัน ในระดับต่างๆ โดยมีนางสาวมัทนากามะ เป็นผู้รับผิดชอบ ใช้งบประมาณในการดำเนินงานจำนวน 2,000 บาท กิจกรรมที่ 4 พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี โดยมีนายธวัชชัยดวงใจ และนายพรชัยสุขทรัพย์ เป็นผู้รับผิดชอบ ใช้งบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 3,000 บาท ผลการดำเนินการตามโครงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา นักเรียนโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ในภาพรวมระดับดี 2. โครงการนิเทศภายใน กิจกรรมที่ 1 นิเทศโดยการประชุม กิจกรรมที่ 2 จับคู่นิเทศแบบกัลยาณมิตร กิจกรรมที่ 3 นิเทศโดยการเยี่ยมชั้นเรียน โดยทั้ง 3 กิจกรรม มีนางพรรุ่งสิทธิศรีจันทร์เป็นผู้รับผิดชอบ และทั้ง 3 กิจกรรมไม่ใช้งบประมาณในการดำเนินการ ผลการดำเนินการตามโครงการนิเทศภายใน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม มีคุณภาพ ประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ ในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก 3. โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ กิจกรรมที่ 1 จัดนิทรรศการวิชาการ โดยมีนางวัชราพรหมจารี เป็นผู้รับผิดชอบ ใช้งบประมาณในการดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน 2,000 บาท กิจกรรมที่ 2 อบรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางอาลอนสังกษัตริย์เป็นผู้รับผิดชอบ และไม่ใช้งบประมาณในการดำเนินงาน ผลการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ นักเรียนมีความรู้และมีจิตสาธารณะระดับมากขึ้นไป จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ส่งผลให้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. นายธวัชชัยดวงใจ และนางสาวมัทนากามะ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี 2565 สหวิทยาเขตวังชัยแก้ว สพม.ศรีสะเกษยโสธร เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2566 2. เข้ารอบ 64 ทีมสุดท้าย การแข่งขัน ROV Tournament 2023 ณ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ 3. คว้าแชมป์การแข่งขัน e-sport เกม ROV งาน Open House คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี 4. การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. รางวัลระดับเหรียญทอง ลำดับที่ 7 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 2. รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการ์ตูนเรื่องสั้น comic strip ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 3. รางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 5. การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงาน ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเหรียญทอง การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 5. รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 6. รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 7. รางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 สรุปผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาระวิทยาศาสตร์ทั้งหมด 7 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 5 รายการ เหรียญเงิน 1 รายการ และเหรียญทองแดง 1 รายการ สาระเทคโนโลยีจำนวน 10 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 1 รายการ เหรียญเงิน 1 รายการ และเหรียญทองแดง 8 รายการ รางวัลระดับชาติ สาระวิทยาศาสตร์ 1 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง สาระเทคโนโลยี 2 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินและเหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอขอบคุณค่ะ